วิธีดึงดูดเงินแบบง่ายๆ กลับมาเช็คที่ตัวเราค่ะว่าเรามีความรู้สึกแบบไหนกับเงินนะคะอ่านะคะ ทุกความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึกกับเงินนั่นคือผลที่จะทำให้คุณดึงดูดเงินได้หรือไม่ได้นะคะ กลับไปเช็คตัวเองว่าเรามีความรู้สึกและมีความสัมพันธ์กับเงินยังไงนะคะ บางคนนะคะอยากดึงดูดเงินอยากหาเงินง่ายๆ แต่ในหัวในสมองคิดแต่ว่าเงินหายากจังเลย ยิ่งทุกวันนี้นะไม่มีคนใช้จ่ายหาเงินยาก กว่าจะได้เงินลำบาก นั่นคือความรู้สึกที่คุณมีต่อเงิน คุณรู้สึกว่าการที่คุณหาเงินนั้นอ่ะมันยาก แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณต้องเหนื่อย แล้วเงินถึงจะวิ่งเข้ามาหาคุณ นั่นคือทุกความรู้สึกที่คุณส่งออกไป มีผลต่อการเงินที่จะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากดึงดูดเงินแบบง่ายๆ คุณต้องกลับไปเช็คความรู้สึกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเงิน คุณรู้สึกไหมว่าเงินหาง่าย คุณรู้สึกไหมว่าเงินน่ะ อยู่เต็มอากาศไปหมด นั่นค่ะคือสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรารู้สึกว่าเงินหาง่าย สมองของเราจะสั่งการให้เราเจอหนทางหรือวิธีการในการหาเงินแบบง่ายๆ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเงินหายาก เรารู้สึกว่าถ้าเหงื่อไม่ออก ถ้าหลังไม่สู้กับแดด มันจะไม่ได้เงิน นั่นคุณก็จะเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะคุณส่งความรู้สึก และคุณมีความสัมพันธ์กับเงินว่า ถ้าคุณไม่แดด ไม่เผาหลัง หรือถ้าเหงื่อไม่ตกนะคะ คุณจะไม่ได้เงิน เพราะความรู้สึกและ ความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเงิน หรือคำพูดที่เรามีต่อเงินค่ะ มีผลกับชีวิตของคุณนะคะ ถ้าอยากเป็นคนหนึ่งที่ ดึงดูดเงินแบบง่ายๆ คุณต้องรู้สึกว่าเงินหาง่าย ต้องรู้สึกว่าเงินอยู่เต็มอากาศ ไม่ว่าฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณพูดไม่ได้นะคะ คุณพูดไปด้วยความรู้สึกของคุณต้องไปแนวทางเดียวกันที่คุณพูดนะคะ คุณลองเช็คตัวเองค่ะ แล้วลองไปทำนะคะ ให้ไปในทางเดียวกันความรู้สึกและคำพูดของเรา ไปในทิศทางเดียวกัน ถ้าเรารู้สึกว่าเงินหาง่าย เรารู้สึกไปเลยค่ะว่าเงินทุกวันนี้หาง่ายมาก จริงๆนะคะ นี่คือความรู้สึกกับคำพูดของเรา จะเป็นตัวที่ทำให้คุณดึงดูดเงินได้แบบง่ายๆนะคะ ลองกลับไปเปลี่ยนภาษาของตัวเองและความรู้สึกที่มีต่อเงิน รวมถึงความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเงินค่ะ แล้วคุณจะหาเงินง่ายค่ะ